แจกกันทุกวันไม่มีหยุดกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3 แจกมอไซค์ทุกวัน แจกล้านทุกเดือน รวมมูลค่า 17.8 ล้านบาท
ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าจะได้เอาไปสร้างอาชีพในการค้าขายต่อครับ เพราะว่าผมมีอาชีพในการค้าขายอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเอาไปซื้อของทำอะไรเกี่ยวกับค้าขายเพิ่มเติมครับ
แจกจัดหนัก แจกจัดเต็ม คนได้ดีใจ คนแจกใจฟู และผู้โชคดีไม่ได้มีแค่นี้ เพราะ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพตลอดทั้งปี ขนมอไซค์มาแจกอีกมากมาย และที่สำคัญเราแจกทุกวัน
ใครอยากเป็นเศรษฐีรีบส่งฝาเลยครับ
อยากเป็นผู้โชคดีคนต่อไปไม่ยาก เพียงเขียน บีบ ส่ง มาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ 833 คุณกิติกร หินกอง จากจังหวัดมหาสารคาม แล้วมาลุ้นมาใจฟูไปพร้อมๆกัน กับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3โอกาสไปยิ่งใหญ่กลับมาเนี่ยก็แจกอย่างยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือคนไทยอย่างแท้จริง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3 เขียนบีบส่งฝา CARABAODANG นะคะให้เขียนคำว่าวิตามิน B12 ส่วนฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับนะคะจากนั้นตามด้วยชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ค่ะส่งมาที่ตู้ปน2บางปะกงฉะเชิงเทรา24130หรือกล่องรับฝานะคะที่ร้าน CJ MORE ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่ร่วมรายการเลยค่ะ
ของรางวัลปีนี้ก็นี่เลยมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 จำนวน 200 คันแบบนี้นอกจากนี้ยังแจกทองมูลค่า 1 ล้านบาทอีก 7 รางวัลรวมรางวัลมูลค่า 17.8 ล้านบา
17.8 ล้านบาท
ท
เครื่องดื่ม CARABAODANG ราคา 10 บาทเท่าเดิมยืนหยัดเคียงข้างคนไทยช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพกับรางวัลที่แจกกันทุกวันแจกกันยาวๆจนถึงสิ้นปี
คนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ออฟฟิศเครียด
ช่วงนี้เครียดเป็นโรคเครียดกันเยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ อ่ะพูดก็พูดเถอะเครียดกันนักใช่ไหมใครต่อใครที่ดูเราอยู่เขาก็อยากจะได้กำลังใจเพราะฉะนั้นวันนี้น้องใบตองมีคำคมดีๆมาให้กำลังใจมนุษย์เงินเดือนมนุษย์ทำงานอย่างเรา
ค่ะ จริงๆอยากจะบอกทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ
ใช่ไหม
ก็อย่าไปเครียดกับงานที่หัวหน้าสั่ง ปล่อยให้หัวหน้าเนี่ยเครียดกับงานที่เขาสั่งให้เราทำเอาเองค่ะ
โอ้ใช่โอ้ทีนี้หัวหน้าเครียดลูกน้องไม่เครียดครับ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
<laughs> ทำไม
คนเก่งอยู่ไม่นานแต่คนน่ารำคาญอยู่ตลอดไปเลย
เหมือนคุณบอกผมแต่ผมก็จะอยู่ต่อไปเพราะผมหน้าด้าน
ก็ เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
<laughs> เอางี้สู้ทนกันต่อไปและอยู่กับพวกเราแบบนี้กิจกรรมดีๆเนี่ยเพื่อช่วยเหลือคนไทย
เข้าใจไหม อันนี้แหละเราจะสบายละ
ถูกต้องแล้วล่ะครับใครที่เป็นผู้โชคดีเขาก็ได้ของรางวัลไปเพื่อต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณผู้ชมเนี่ยดื่มเครื่องดื่ม CARABAODANG หรือเครื่องดื่มคาราบาวคันโซ
ค่ะ
ก็อย่าลืมส่งฝามาและทำให้ถูกกติกาด้วยการเขียนบีบส่งมานะครับ
จ้า
จะได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดีแล้ววันนี้เราจะแจกมอไซค์ลาย limited edition คันที่834งั้น คันนี้มันจะมุ่งตรงไปหาใครไปติดตามกันเลยครับ
ไปค่ะ
โกยเล
โกยเลยค่ะ
ย ได้มาดูใกล้ๆนี่ก็ดีนะน้องใบตองนะ
โอ้โห ระวังนิดนึงระวังนิดนึงเอาโกยไปสูงๆเลยนะว่านี่มีทั้งฝา CARABAODANG แล้วก็ฝาคาราบาวคันโซนะคะที่ส่งมานะคะแต่ย้ำนะว่าต้องทำให้ถูกกติกา
แล้วได้ผู้โชคดีแล้
เย้
วผู้โชคดีก็คือ คุณไพฑูรย์ จอผาจากกรุงเทพมหานคร
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปณ2บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา24130 หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ย้ำตรงนี้คาราบาวเขาจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ไปแล้วกว่า800คันและเศรษฐีทองล้านก็มีเกิดขึ้นแล้วอีกถึง10คนนะครับก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านจริงๆแต่ถ้าอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ผมว่าต้องทำให้ถูกกติกานะน้องใบตองนะ
ค่ะ ใช่ไหมล่ะแล้วก็ส่งมาให้ถูกด้วยย้ำตรงนี้นะดื่มทุกวันส่งทุกวันนะคะยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากเพราะว่าเราจับแจกกันแบบนี้ต่อเนื่องยาวๆจนถึงสิ้นปีเลยยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากเพราะฉะนั้นรีบๆส่งกันเข้ามานะคะส่วนช่วงนี้ไปติดตามความสนุกในตลอดข่าวกันต่อค่ะ